สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Pyromancer แล้วนะฮะ เอ้ย คอแห้ง <laughs> แล้วก็วันนี้ครับ เช่นเคยนะ มันมีการ rebalance ใหม่เมื่อวันก่อนนะฮะ ซึ่งของที่น่าสนใจนะฮะ ผมก็จะเชียร์เป็นที่ไปที่โล่หนาม โล่หนามเนี่ยมันเพิ่มหนามจาก 3 เป็น 4 หน่วยนะ ซึ่งเป็นของดีที่ใช้ ต่อต้านค้อน stun ได้ดีฮะ เพราะฉะนั้นมีตังก็ซื้อไว้นะ อันเนี้ยของดีต้นเกมฮะ แล้วก็ Pyromancer ครับมีการ <laughs> มีการลดราคา offering bowl ฮะ offering bowl คืออะไร ลดราคาจาก 6 เป็น 4 4G 4 บาท 6 บาทเป็น 4 บาท ลดราคาทำไม <laughs> มันคืออะไร มันก็คือกระเป๋าใหม่ของเรานั่นเองฮะ กระเป๋ากาชาใบนี้นั่นเองฮะ ทำไมเป็นงั้น ก็เพราะว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ย เมื่อได้สุ่มได้กระเป๋าใบเนี้ยเขาก็จะไปขายกันนะ เพราะว่า ability มันกากเกิน เขาก็เลยลดราคามันนะ <laughs> ก็ดูสิ ability มันเพิ่ม empower 1หน่วย แล้วก็สามารถสุ่มกาชาได้เรื่อยๆฮะ ก็คือมีของอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วก็สุ่ม แล้วแบบเราไม่ได้สุ่มกันบ่อยนะ ถ้าแบบเจอของไม่ดีเราค่อยสุ่มกัน แต่นี้มันเล่นสุ่มกันออกมาแบบ อีกอย่างหนึ่งมันไม่ตรงกับที่ต้องการนะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยตอบสนองต่อความต้องการเท่าไหร่นะฮะ เขาก็เลยลดราคา ซะ เพราะนั้นวันนี้ผมจะไม่เล่นมันฮะ โอเค <laughs> ไปกันเลยฮะ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ตั้งใจจะเล่นสายมังกร แต่เป็นสายโทเทมนะ เป็นมังกรโทเทมนะครับ เพราะว่า อะไร <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงสะอึก เพราะว่าผม แค่อยากเล่นมังกร <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> ก็แค่อยากเล่นมังกรเฉยๆฮะ เพราะว่ามันมีเกมหนึ่งอ่ะ คลิปก่อนหน้านี้อ่ะ ผมเล่นชนะด้วยนะ ชนะไปประมาณ 14-15 เกมอ่ะ ซึ่งมัน แต่มันน่าเบื่อ <laughs> มันน่าเบื่อมาก คือแบบมันชนะแบบงงๆอ่ะ ชนะแบบโต้งๆ ชนะแบบ ชนะง่ายเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ง่ายเกินไปหรือเปล่า มันง่ายเกินไปใช่ไหม อะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็ไม่ชนะอีกเลย คือแบบ อหย่างวะ <laughs> แล้วก็ไม่ชนะอีกเลย มันกลายเป็นว่า เฮ้ย คลิปที่เราแบบว่าชนะมันน่าเบื่อ แต่พอเร้าใจขึ้นมาหน่อยก็ดันแบบ แพ้กัน 5 ทีติด 6 ทีติดอ่ะ มันก็เลยแบบ เฮ้ย มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะนาย มันต้องเล่นใหม่เปล่า <laughs> ก็เลยตัดสินใจเล่นสายมังกรนะฮะ สายมังกรเป็นสายหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกนะ เป็นสายหนึ่งที่สนุกมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเล่นดีๆ แล้วทำไมต้องเป็นโทเทมล่ะ แล้วทำไมต้องเป็นโทเทม เพราะว่าโทเทมเนี่ยมันเพิ่ม empower ให้ได้ฮะ แล้วมังกรเราก็จะแรงด้วยครับ แรงด้วย แล้วก็เราก็จะใส่ฐานให้มังกรทุกตัวเลย <laughs> ใส่ฐานมังกร ฐานตามมังกร ได้อย่างหนึ่งนะ มันไม่เปลืองช่องซื้อไอเทมอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่น ต้องมาห่วง stamina เท่าไหร่ จะต้องมาห่วง mana ขาดไหม จะต้องมาห่วงว่า empower ได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยฮะ เราตีได้แบบ no stamina ใช่ no stamina เราตีได้เรื่อยๆ ตีได้เรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็น range damage ฮะ มันไม่ต้องโดนสะท้อนจากหนามเขา แล้วไอ้นี่ทำไมมันฮิวแรงจัง <laughs> ฮิวแรงจัง โอเค ขยับนิดนึง เอ้า แล้วผมล็อกไว้แล้วไม่รวมล่ะ หนามมีแล้ว แล้วก็เอานี้มาฮะ reroll หนึ่งที่ เอานี้ แล้วก็ล็อกอันนี้ เดี๋ยวบลูเบอรี่ผมต้องยักไว้นิดนึงฮะ ต้องยักไว้นิดนึง เพราะว่ามันมีมังกรตัวหนึ่งที่ต้องใช้ ฮะ ต้องใช้ mana ครับ นี่มังกรตัว ติ๊กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มังกรตัวนี้ฮะ ต้องใช้2 mana ในการสร้างโล่5หน่วยนะครับ แล้วก็ random buff ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะใช้ mana ครับ ผมต้องเตรียม mana ให้เขาหน่อยนะ อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ ฐานใส่นี่ แล้วก็ เกราะใส่ตรงนี้ กระเทียมขายไป แล้วก็ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวได้โทเทมเป็นแรกแล้ว ฝ่ายตรงข้ามกำลัง craft ชุดฮะ ชุด เอ้ย มี 45 หน่วยเหมือนกันเลยนาย แล้วก็เรามีเลือดมากกว่าเขานะ เลือดมากกว่าเขา เราปลดเกราะได้ก่อนไหม ตี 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 วืด <laughs> ตีว่าวด้วย ตี โอเค เราปลดเกราะได้ก่อนฮะ ปลดเกราะได้ก่อน แต่พลั่วเราไม่มี stamina ตีฮะ ดูดิ <laughs> ดาบไม้มันตีไวกว่าฮะ ตีไวกว่า damage ผมก็เลยกลายเป็นดาบไม้หมดเลย เอาเข้าไป ปุ๊บ ฐานหลุด ฐานหลุดมาแล้วฮะ อันนี้ใส่ตรงนี้ นี้ใส่ตรงนี้ นี้วางตรงนี้ เอานี้มา เอานี้มา แล้วโล่1อันฮะ โล่ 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 เอาวางไว้ตรงนี้ นี้วางนี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาหอย ขยับนี้ หมุนตรงนี้1ที แล้วก็เอาหอยขึ้นไปวางฮะ มันจะได้ช่วยลด stamina ที่ต้องใช้นะ มันต้องใช้ต้อง2หน่วยนะ เยอะมากครับ แล้วไอ้พลั่วนี้ก็ใช้ 1.7 เลยนะ แล้วทีนี้มันจะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเค เรามี stamina แค่5หน่วยครับ ตี2ทีนี่หมดหลอดแล้วมั้งเนี่ย Empower ได้แล้วครับ 2หน่วย 2หน่วย ตี ตี 3หน่วย โอเค การเล่นโทเทมที่ดีจำเป็นจะต้องมีโล่ให้เยอะนะฮะ มีโล่เยอะ แล้วก็มีของไอเนี่ย ของเมไอ holy อ่ะ ให้เยอะไว้ <laughs> เอ้า ทำไมเราแพ้ <laughs> ต้องมีให้เยอะไว้ครับ แต่นี้มันเป็น magic นะ เป็น magic ฮะ เอาอะไรดีนะ reroll 1ที มีกล้วย มีอันนี้ออกมา อันนี้ลดราคาด้วยนะ ลดราคาซื้อมาก่อนครับ ซื้อมาก่อน ปุ๊บ แล้วก็ขยับช่องกันนะ ขยับมานี่ แล้วก็อันนี้ขยับทั้งตัวเลยครับ ขยับทั้งตัวมา แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ บลูเบอรี่เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางนี่ วางนี่ แล้วก็ reroll เล่น1ที มีอันนี้1อัน อันนี้เดี๋ยวไว้ใส่มังกรนะฮะ เอาไว้ใส่มังกร แล้วก็โมเตนเหรอ มีดโมเตนก็ดีนะ มีดโมเตนก็เป็นมีดหนึ่งที่แรงมากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมซื้อไว้ครับ ไปกันต่อฮะ มีดโมเตนมันเป็นมีดของสาย heat นะ เป็นมีดสาย heat ครับ ยิ่งมี heat เราก็จะตีแรง แต่ทีเนี้ย heat เราก็จะหายไปด้วยนะ <laughs> heat เราก็จะหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องระวังการใช้งานนิดนึง เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่ามังกรเราเนี่ยไหวไหมนะฮะ ไหวไหมตี Empower ขึ้น 5 หน่วยแล้วครับ ตี 6 หน่วย ฝั่งตรงข้ามยังไม่มี Empower ฮะ ถ้าไม่มี Empower ขวา ไอ้ดาบใหญ่ของเขาเป็นหมันนะ เนี่ย ไอ้ดาบใหญ่ตัวนี้นะครับ ดาบใหญ่ที่ยังไม่ได้คราฟนะครับ เขาต้องใช้ Empower 5 หน่วยนะฮะ ในการแบบเปิด ability การใช้งาน ซึ่งตอนนี้นะ เขาใช้ Stamina 5 หน่วยในการฟัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ย 4 วิ 4.17 วินาทีฮะ แต่ถ้าสมมุติมี Empower 5 หน่วยปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนเป็นใช้ Stamina 2 แล้วก็ cooldown 2 วิฮะ ซึ่งถ้าสมมุติเขาไม่มี Empower เนี่ย Empower เนี่ย เขาก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะ ขุดได้ก้อนหิน ขายไป เอาอันนี้มาวางไว้นี่ อันนี้ก็ขายไป Molten Dagger ครับ ซื้อมาแล้วก็เอาวางไว้ แล้วก็อันนี้เหลือขายไป ซื้อบลูเบอรี่มาครับ พอใช้แล้วครับ ไปกันต่อฮะ บลูเบอรี่พอแล้วนะ 2 อันพอครับ เผื่อไว้แค่มังกรมันจะใช้งานเฉยๆนะ <laughs> ตี้ หุย โล่เรามี 80 แล้วอะ โล่มาจากไหนอะอ๋อ มาจากทาน ผมใส่ทาน ทานอันนึงสร้างโล่ 15 หน่วยนะครับ 3 ชิ้นนี่ 45 เลยนะ อย่าไปดูถูกทานนะครับ ทานเนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะ <laughs> ตี หุยหุยหุยฝ่ายตรงข้าม Empower ขึ้นสูงมากเลยฮะ เนี่ยขนาดเขามีแค่มีดโมเตนอะ มีดโมเตน damage 31อะ โอ้โห แล้วมีโทเทมอยู่2อัน เล่นดิ เล่นมีดโมเตนล้วนดีไหมเนี่ย ฮะ เล่นล้วนดีไหมอะ เนี่ยมีดโมเตนครับ วางนี่เลย อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วผมไปขุดถ่านจากไหนมาอีกเนี่ย อ่ะ วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็รังมังกรครับ วางมาปุ๊บ แล้วก็มีตังอยู่ 14 เอาอันนี้มาครับ วางตรงนี้ แล้ว reroll 1ที โอ้โห ใช่ไหม พอคุณช่อง พอคุณช่อง เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้นี้ขึ้นละ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีดโมเตนสักอัน น่าสนใจนะ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้ <laughs> แส้โซ่แส้โซ่เนี่ยเดี๋ยวเขาลบ buff เรานะ เดี๋ยวเขาจะคอยลบ buff เราฮะตี ตีแล้วเขาช่วงนี้เห็นไอ้ถุงมือหนามบ่อยมากนะ ถุงมือหนามฮะ เพราะว่าถุงมือหนามเนี่ยตี4ครั้งเขาจะได้1 empower นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวได้ละโอ้ยคลีมาแรงซะด้วย แล้วเขาคลีจากอะไรอ่ะ เขาคลีจากอ๋อคลีจากน้องหมา เดี๋ยวหัวใจดวงเดียวแล้วฮะ แล้วตราหมาป่าออกมาฮะ ตราหมาป่าออกมา แต่ผมจะไม่เล่นนะ ผมจะไม่เล่นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาก่อน ไอ้มังกรไฟนี่เก็บไว้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ ส่วนพลั่วเดี๋ยวนะมังกร เอามังกรผมบินหนีไปอ๋อนึกว่าบินหนีไปละ พลั่วขายไป แล้วก็นี้เดี๋ยวผมจัดของนิดนึง เพื่อใส่ไฟเข้าไป เพราะโมเตนเราต้องใช้ไฟ <laughs> โมเตนเราต้องใช้ไฟฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ เฮ้ยซื้อโมเตนได้แล้วนี่ ไฟตรงข้ามมีหมูอยู่4ตัวฮะ แต่เขาแรงนะ ดูถูกเขาไม่ได้นะครับ ดูถูกเขาไม่ได้เนี่ย ฟอร์จูน่าเนี่ยเป็นธนูหนึ่งที่แรงมากๆนะ เนี่ยยิ่งมี luck มากๆเนี่ยเขายิ่งแรง แต่นี้โมเตนเรา20แล้วครับ damage <laughs> 23 มีโมเตนแรงมากอ่ะ โอเค มังกรไฟมา เอานี้มาฮะ มีดโมเตน อันนี้ขายไปครับ อันนี้มา ปั๊บ ส่วนไอ้นี่ตะเกียงนี่ผม ว่าจะไม่ซื้อมันแล้วล่ะ ว่าจะไม่ซื้อมันแล้วฮะ อันนี้วางตรงนี้ ขยับขึ้นไปหน่อย ขยับขึ้นไป แล้วก็ ชุดเกราะต้องซื้อไหมเนี่ย เดี๋ยวโล่ผมขายทิ้งก่อนแล้วกัน reroll 1ทีมีมังกรน้ำอีกอันนึง แต่เอาอันนี้มาก่อนฮะ เอาอันนี้มาแล้วก็อันนี้ออกครับ เหมือน damage มันจะไม่จำเป็นขนาดนั้น ใช่ไหม เหมือนจะไม่จำเป็นขนาดนั้นฮะ ส่วนอันนี้มีด อันนี้วางตรงนี้ มีดวางนี่ วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ อันนี้ ขายไปก่อน ขายไป ตัวนี้ก็น่าใช้นะ แต่ไม่เอา reroll 1ที ขอช่องใหญ่ๆมีไหมอ่ะ reroll นี่ไงช่อง หอยอีก1ตัวครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามไม่มีโล่นะ แล้วก็มีหนามแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ โอ้ยแต่เขาตีไวฮะ ตีไว ตีไว เกราะ เกราะขึ้นมา เกราะหมดแล้วครับ แต่เขาก็จะตายแล้วเหมือนกัน ตี เรียบร้อย เฮ้ย เราก็ damage แรงเหมือนกันนะ แล้วก็ถ่านก็ออกมาแล้วฮะ ถ่าน ใส่ถ่านเข้าไป เอานี้ออกมา <laughs> มังกรเลยใส่ถ่าน reroll 1ที เฮ้ย มังกรสีม่วงฮะ มังกรสีม่วง เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ผมอยากใช้ฮะ reroll 1ที เอานี้ออกมา ส่วนโล่นี้เมื่อกี้ผมเพิ่งขายไปเนาะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ขยับออกมา ปั๊บ วางตรงนี้ วางตรงนี้ แล้วก็ เจ้าตัวนี้มีดโมเตน ปั๊บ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 ฮะ นี้วางไว้ ท่าไหนดีเนี่ย วางไว้ท่านี้หนึ่ง สองเดี๋ยวมี อาจจะได้ <laughs> อาจจะได้วางใหม่ อาจ <laughs> จะได้วางใหม่ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทานใส่มังกรไว้ฮะเดี๋ยวมันไม่แรงฮะเดี๋ยวมันไม่แรงเดี๋ยววางไว้ <laughs> เฮ้ยมีคนแซวผมอีกแล้วมังกรไม่ใส่ถ่านอ่ะมังกรไม่ใส่ถ่านมันก็เลยไม่แรงฮะอันนี้ตึ๊ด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  โอเค นี่วางไว้ท่านี้ก็ได้มันจะได้ไม่ไปเบียดกันมากฮะนี่วางไว้ตรงนี้นี่วางนี่ทำไมผมถึงเน้นช่องนี้ให้วางลูกไฟฮะเพราะว่าลูกไฟเนี่ยถ้าวางไว้ในช่องนี้นะครับในกระเป๋าใบนี้นะไฟฟิตเนี่ย มันจะเพิ่มแม็กเลือดนะฮะ มันจะเพิ่มแม็กเลือดโอเคไปกันต่อฮะ แล้วเมื่อกี้ผมลืมซื้อตามังกรนะมังกรดำฮะลืมซื้อมา ตี ตีอุ้ยฝ่ายตรงข้ามลบพิษเราด้วยฮะลบพิษเราแต่เราโดนพิษแรงฮะตี ตีอุ้ยเราก็แรงไม่ธรรมดา30ขออีกทีนึงอ่ะนี่เรียบร้อยฮะ ไหนดูซิมีดโมเตนเรา <laughs> มีดโมเตนเรา damage 22อ่ะนี่20ฮะ Empower ขึ้นด้วยครับไปกันต่อฮะ เฮ้ยมังกรสีม่วงมา2ตัวเลยครับแต่ผมต้องหยิบมา ตัวหนึ่งแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็อาจจะต้องขยับ reload 1ทีขออีกทีอันนี้ล็อกไว้ฮะ5บาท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 ผมซื้ออะไรดี อันนี้วางไว้ตรงนี้โล่เราก็มีนะ พูดถึงว่าโล่เราก็มีถ้าขายตรงนี้ไป นี่วางตรงนี้อ่ะนี่วางนี่ เอาไงดีมังกรตัวหนึ่งโล่ผมไม่ได้ใส่เอ๊ยยังไง มังกรตัวนี้10 10เอาไปใส่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะฮะอันนี้วางตรงนี้ ชุดเกราะไม่ต้องแล้วมั้งส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ไปกันต่อครับ เหลือหัวใจดวงเดียวเนี่ย challenge เลยนะ ถ้าแพ้มานี่เรียบร้อย <laughs> ตี ตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝ่ายตรงข้ามมาตีแรงมากฮะแต่เรานี่ทำให้เขาติดพิษได้ครับตี ตีเลือดเราห่างอุ้ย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 เอ้ยเอ้ยขออีกทีนึงอุ้ยเสียแวบ โอเคมังกรออกมา10บาทเดี๋ยวผมซื้อมังกรพิษมาใช้ฮะแล้วก็1บาท1บาทอาขายนี้ไปแล้วก็ หาที่วางเป็น ตรงนี้แล้วกัน ผมจะได้ขยับลงมาได้ฮะแล้วก็อันนี้ขยับไว้ ขยับขึ้นไปนิดนึงโดนทุกตัวนะโดนทุกตัวฮะ โดนทุกตัว อ่ะขยับตรงนี้ มีตรงนี้ อันนี้ใส่ถ่านไป <laughs> มังกรผมนี่ใส่ถ่านทุกตัวเลยครับ ไปกันต่อฮะ มังกรพิษเนี่ยเป็นมังกรที่แรงมากนะครับ เป็นมังกรที่แรง ไฟตรงข้าม โอ้ย เล่นสายเกราะฮะ แต่เราก็มีเกราะเหมือนกัน โอเค ตีขึ้นมา เกราะทีละ5 เกราะทีละ5 เราตีเขาดูดเลือดนะ เขาดูดเลือด เขาดูดเลือด ดูดเลือดทันเหรอ ไม่ทันหรอกครับ ตี สายมังกรมันโอเคนะ สายมังกรเป็นสายหนึ่งที่โอเคมากครับ นี่วางตรงนี้ฮะ รีโหลดหนึ่งที มังกรน้ำเงินอีกตัวหนึ่งเหรอ เดี๋ยวล็อกไว้ฮะ มังกรน้ำเงินนี่ มันก็ดีอ่ะ เดี๋ยวผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ ไปกันต่อฮะ มีดโมเตนพอละ 2 อัน พอละ แต่เนี้ยผมอยากจะเพิ่ม damage จากไอ้โทเทมฮะ โทเทม เพราะว่าเราไม่มีเกราะเลย เราไม่มีเกราะเลย ปื๊ด โอ้โห โทเทมเราก็เด้งช้าเหลือเกิน ตี ตี โอ้โห โทเทมเราเด้งช้ามากเลยอะ ไอ้นี่ใช้ไม่เป็นนะ <laughs> ไม่ใช้ ไม่ใช้เลย เอานี้มาครับ เอานี้มา reload หนึ่งที นี้วางตรง นี้เอามีดออกฮะ แล้วก็นี้วางตรงนี้แทน ไม่ได้ ต้องอันนี้วางตรงนี้แทนฮะ ติ๊กตอก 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 นี่มันก็เกินแล้วเนาะ เกินแล้วฮะ มีด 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 เอาไปใส่ไว้ตรงนี้แทนก็ได้ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ เฮ้ย มังกรตัวนี้ไม่มีทาน <laughs> เรามังกรไฟไว้ฮะ เรามังกรไฟ อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมอยากได้ของที่มันเป็น อันนี้ Dark กับ Magic อันนี้เป็น Holy ของประเภท Holy ฮะ เดี๋ยวผมขายแล้วก็ซื้ออันนี้มาก่อน 1 ช่องฮะ 1 ช่องวางนี้ไป ไปกันต่อฮะ มังกรตัวนี้มันจะ remove random buff ของฝ่ายตรงข้าม ล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามฮะ ล้างไปเลย ล้างไป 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 <laughs> แล้วเราก็สร้างพิษมาครับ แล้วก็ damage ของแต่ละตัวนี่ไม่ธรรมดานะ 14 ตี อุ้ย เราก็เกือบแย่เหมือนกันฮะ ไปชั้นลึกแล้วครับ ไปชั้นลึกแล้ว อุ้ย มังกรไฟ มังกรไฟ 2 ตัว เดี๋ยวนะ เอ้ย มีทาน เอาใส่ทานก่อนนะ แล้วก็เอามังกรไฟมาสักตัวนะ แล้วก็ขายนี้ไปครับ รีโลหนึ่งที มีมังกรพิษอีกตัวหนึ่งอ่ะ อยากใช้นะ มังกรพิษก็อยากใช้ฮะ เดี๋ยวผมล็อกไว้ รีโลหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ 1 บาท อ่ะ ขายไปครับ แล้วก็ซื้ออันนี้มา แล้วผมอาจจะต้องจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมว่าค่อนข้างสมดุลนะ มังกรผมเนี่ยค่อนข้างสมดุลครับ เพราะมังกร2ตัวเนี่ยสามารถสร้างโล่ได้ทีละ10หน่วยเลยนะ ตี ตี หุยตี ไหวไหมเนี่ย ขออีกนิด ดีนะมีดเราแทงเข้ามา <laughs> มีดเราแทงเข้ามาฮะ แล้วก็ถ่านอีกอันนึง หุย เราได้ถ่านหลายก้อนเนี่ย <laughs> มังกรผมนี่ใส่ถ่านกันรัวๆ เอามังกรพิษมาฮะ รีโล1ที ขออีกที อุ้ย มีช่อง มังกรม่วงไม่เอาแล้วฮะ มังกรม่วงไม่เอาแล้ว ตรงนี้ต้องใช้4บาท ต้องใช้4บาท เอา1 2 3 4 อ่ะ ได้ช่องมาอีก1ช่องฮะ ได้ช่องอีก1ช่อง ผมไปวางอะไรดี ติ๊กตอก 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 มังกรพิษ เอานี้วางตรงนี้ อันนี้มังกรนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะ เป็น goddy ด้วยเหรอ เป็น goddy เหรอ goddy เอ้า ไม่นับเป็น holy เหรอ goddy ไม่นับเป็น holy เหรอ goddy goddy god god เดี๋ยวนะ god เหรอ goddy เหรอ goddy เหรอ มังกรตัวนี้พอแล้วครับ มังกรตัวนี้ ของชิ้นต่อไปที่ผมต้องหาอาจจะต้องเป็นแมวใช่ไหม คุ้นๆนะครับ คุ้นๆว่าแมวเนี่ยสามารถเร่งความเร็วให้ได้นะฮะ ตี อุ้ย ฝ่ายตรงข้ามก็แรงฮะ เราตี ตีเลือดเราสูสีฮะ สูสี แต่เขามีฮีทฮะ เขามีฮีท โอ้โห โดนเป็นร้อย เขาเร่งฮีทใส่เราฮะ เขาเร่งฮีทใส่เรา นี่มังกร ปึ๊บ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  ยังขาดถ่านอีกก้อนหนึ่งใช่ไหมเราอะเอ้ย นี่หลุด อันนี้หลุด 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <laughs> มันแน่นแล้ว มันแน่นแล้ว เอ้ย อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมใส่แทนโมเตนไปเลยฮะ อันนี้วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ นี้วางนี่ โอ้ย พอดีฮะ ใคร 5 บาท เพิ่งมาลดราคาเหรอพระคุณ เอา เดี๋ยวบาทหนึ่ง อ่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ มังกรผมมัน goddy เหรอ แสดงว่าผมต้องหาแมวใช่ไหม ใช่ฮะ ผมต้องหาแมวครับ ตี โอ้ย โทเทม เอ้ย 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 ไฟตรงข้ามมันตีแรงจัง ขออีกทีนึง เรียบร้อย โอ้ย เสียวแวบ เสียวแวบ ไหนดูดิ ไอ้นี่มันใส่อะไรนะ trigger faster ใส่ rune จิ้งจอกฮะ faster ตีทีหนึ่งมันจะเพิ่มความเร็ว 3% ฮะ 6 อัน 18% มันตีไปกี่ทีเนี่ย cooldown เหลือ 1 วินาทีฮะ ตีไปกี่ทีไม่รู้ แต่แล้วตาช้างมันไปใส่รองเท้าอะ Start Battle 40% Resistant Debuff Resistant Debuff เอาจริงๆ ตาช้างเนี่ย ผมว่ามาใส่อาวุธอะได้ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าสมมติมันสามารถ stun ได้เนี่ย มันเบรกเกมได้เลยนะฮะ เบรกเกมได้เลย แล้วตอนนี้มีดโมเตนผม damage เท่าไหร่ 26 26 ขึ้นมาคูณ 2 แต่แสดงว่ามันแทงได้ไม่เท่าไหร่ฮะ นี้ damage 12 12 ได้ Empower มาแค่ 2 หน่วยเอง กลายเป็นว่า โทเทมเราเนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้ไม่พอฮะ ไม่น่าพอใจ ไม่น่าพอใจเลยมันขึ้นแค่2หน่วยเอง แต่เราแพ้ เอ้ย เราชนะกี่วิเนี่ย 10 วิ 10 วิโทเทมเรา regen เท่าไหร่2หน่วย 2 หน่วย แต่เราไม่มีโล่แหละ คือถ้าจะใช้ให้ได้ดีจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าจะต้องมีโล่ที่แบบค่อนข้างหนา โล่ที่ค่อนข้างหนา ซึ่งมังกร2ตัวเนี้ยสร้างให้ไม่ทันนะครับ มังกร2ตัวนี้ใช้มานา2หน่วยในการสร้างโล่5หน่วยเลยนะ แสดงว่าเขาสร้างโล่ได้ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรเราชนะมาแล้วเนาะ แล้วของที่ผมอยากจะรู้เนาะ มังกรพวกนี้เป็น goddy แล้วก็ range damage นะ เป็น god หมดเลย เป็น god หมดเลย ผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าเป็น god ไหนดูสิ ถ้าเป็น god รอบต่อไปเราจะเล่นอะไร ถ้าเป็น god ปึ๊บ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  ไหนดูสิ เอ้ย ไม่ใช่นี้ อันนี้ฮะ ถ้าเป็น god ถ้าเป็น god ปึ๊บ แมวตัวนี้ฮะ นี่ แมวตัวนี้ฮะ key item ของมัน เพราะฉะนั้นผมอาจจะเปลี่ยนจากโทเทม คือแบบโละเลย โละเลยของที่ต้องใช้ stamina โละไปเลยฮะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้กล้วยหรือไม่ใช้ยาอะไรทั้งนั้น ถ้าเป็น goddy เนี่ยเขาบอกว่า item trigger เร็วขึ้น 15% เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะใช้กำลังมังกรได้ดีฮะ แล้วเราเจอกันครั้งหน้าครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ